ครับพามาที่เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับวันนี้ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2566 นะฮะ วันนี้มวยเด็กทั้งนั้นเลยฮะยอดไอแอดฮะ ใหญ่สุดก็ 116 ปอนด์ครับ นะฮะ ผมไม่ต้องถ่ายหน้าตาชั่งนะเดี๋ยวเห็นก้นนักมวยนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ สุดสาครนี่เมื่อเช้านี่มา 94.6 มาเท่ากันอะ สุดสาครกับยุทธนาเนี่ยน้ำหนักมาเท่ากันเลย 94 ฮะยังเหรอ เอานึกว่ามาแล้วอาจารย์เขียนไว้มาแล้วมั้งตอนสอบมา สอบ เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์สุดสาครก่อนคู่ที่ 4นะ วันนี้สุดสาครเจอกับยุทธนาสิทธิ์กูแปลว่า100 ปอนด์นะ มา 94.6 ส่วนคู่แรกในภูมิพยัคฆ์ปอวินกับเทวริตยังไม่มานะวันนี้อ้อมน้อยด้านหน้านี่ฝนตกตลอดทางนะมาโอ้โหฝนตกมากนะฝนตกตลอดทางเลยนะส่วนคู่ที่ 2 ก็โชคดีเม็กจะดีมาแล้วครับจากวันชิปชิปมาเจอเพชรสุวรรณสอพันธนังศรีนะฮะ นี่สวัสดีคุณต๊อกบางขุนพรหม และคู่เอกวันนี้ครับเซมสันสิงห์มลังทองเจอกับเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยหรือว่าช5พยัคฆ์104 ปอนด์ นะ คู่ที่ 4 ก็สุดสาครกับยุทธนานะอ่ะสุดสาครนี่ผ่านไปแล้วเอามา วันนี้ยอดไอแอดทางนั้นนะมีคู่2เท่าไหร่106 ปอนด์นี้ครับสุดสาคร สุดสาครเน คู่ไหนคู่ห้า มาไม่ต้องถ่ายอ่ะเดี๋ยวใจเย็นๆเอาแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับ ชื่อสุดสาคร ปอเพชรไข่แก้วครับ
ชื่อสุดสาครนี่คนจังหวัดไหนขาวๆเงี้ย
ประจวบครับ
ฮะ
จังประจวบครับ
ประจวบนะไม่ประจวบขาวเยอะนะพูดถึงนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่100 ปอนด์เคย เท่าไหร่
43
43ใช่ไหมเวทนี้โอเคไหมชกอยู่ประจำไหม เรื่องมันใหญ่
ใหญ่เลยครับ
ปกติชกได้41
42ครับ
42ซ้อมอยู่ที่หัวหินนะ
ใช่
ไอ้ของพี่ไอ้พอไปแข่แก้วข้างในนะโอ้ยกูปล้ำเพียบไปดิซ้อมมากี่วันเอา
ครับ 2 อาทิตย์ครับ
เคยมาที่นี่ยัง
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
นี่ครั้งที่ 2นี่นะโอ้สบายเคยเห็นเวทีเรียบร้อยแล้วนะอ้าวเราสูงเท่าไหร่
ใช่ ครับ 143ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
44 45ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
15ครับ
เรายังไงมวยเพศยังไงเนี่ย
ฝีมือครับ
ฝีมือเคยชกเขาไม่ใช่นั้นนะ
ไม่เคย
เห็นเขาไม่ได้เห็นในคลิปไหมมีคลิปให้ดูไหมเขาสไตล์ไง
มีครับ เดินขวางหน้าครับขวางหน้าปั๊ม
อ๋อเดินขวางหน้าแก้มาเรียบร้อยนะ
ครับ
ล่าสุดไปชกไว้ที่
ที่นี่แหละ
เป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นน่ะ42อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกไฟเป็นไงผลงาน จำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้แต่ล่าสุดนี่คือชนะที่นี่นะวันนั้นชกคู่อะไร
ใช่ คู่สี่เนี่ย
คู่สี่ใช่ไหมเราเป็นคนประจวบเลยไหม
ใช่
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่ที่สี่
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เต็มที่โอเคขอให้โชคดีครับเนื้อตัวขาวจั่วเลย <laughs> มาไอ้ภูมิยักษ์ เหลืออะไร อ๋อภูมิยักษ์ปออิน.2ใช่ไหม ถ่ายรูปก่อนแป๊บเดียว.2ไม่เป็นไรวิ่งกันในเวทีข้างนอกวิ่งไม่ได้อยู่แล้วฝนมันตก เพราะว่าฝนมันตก ภูมิยักษ์นะ กินได้เลยถ้าผ่านเรียบร้อยกินได้เลย ดูแล้ว สูงยาวเข่าแหลมนะไอ้ภูมิยักษ์เนี่ย วันนี้เจอกับเทวฤทธิ์ เขาน้อยมันอยู่ปราณบุรีนะ <laughs> เอามา เกินเท่าไหร่.2 โอ้โหมันสูงอย่างนี้ถือมันสูงจังเอาแนะนำตัว
ครับ สวัสดีครับผมภูมิยักษ์ปอเป็นครับ
วันนี้เจอใครเนี่ยเจอกับ
เทวฤทธิ์ครับ
เคยชกกันไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยชก เมื่อกี้เขามายังเห็นยัง
ยังครับ
เรานี่สูงแต่มันสูงจัง ร้อยเท่าไหร่
ส่วนสูงก็173ครับ
โอ้โหสูงเกินจะเท่าผมแล้วน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ50 โลได้ครับ
ประมาณ50 โลปีนี้อายุเท่าไหร่
14ครับ
ชกมวยมากี่ไฟต์แล้วนี่เกิน30ไหม
40ครับ
40 กว่าไฟต์ล่าสุดชกไว้ที่
กองทัพอากาศครับ
เป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนครับ
แพ้แล้วก่อนหน้านั้นอีก2ไฟต์เป็นไง
ชนะครับ
ล่าสุดชกเป็นกิโลใช่ไหม
ร้อยนี่แบบนี้เลยครับ
เวทนี้โอเคนะ
ครับ
ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดีแล้วซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับ อันสุขุมวิทครับ
อันสุขวิทย์อ่ะฝากให้ขับเชียร์ในวันนี้คนจังหวัด
ผมคนจังหวัดเพชรบูรณ์ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์เชียร์ผมด้วยครับขอบคุณครับ
โอเคขอให้โชคดีครับเกินอยู่.2ไปแล้วครับอ้าวขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวรอนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเนี่ยนะฮะรอสักครู่นะนักมวยก็ฝนด้านหน้านี่ฝนตกหนักมากแล้วนะวันนี้อ้อมน้อยนะฝนตกหนักมากแล้วนะ อ่ะแซมสั้นสิงห์บลังทองนี่ผ่านไปแล้วคู่เอกกับเจอกับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์นะครับนี่คู่นี้ไม่เคยชกกันมานะ แล้วก็คู่แรกนี่ภูมิยักษ์ปอวอินมา 102.2 เจอกับเทวริตเกียรติเขาน้อยยังไม่มา คู่ที่สองนี่ก็โชคดีไม่กันดีก็เจอกับเพชรสุวรรณ เพชรสุวรรณสอพัฒนังศรีนี่เกินอยู่.4หรือว่าเพชรสุวรรณทีเบมยิมนะคนเดียวกันนะฮะ ก็ที่นี่อ้อมน้อยเขาเคร่งต้องให้ใช้ชื่อในสมุดนะฮะ คุณจะเปลี่ยนชื่อมากี่ชื่อแล้วแต่ถ้าเกิดในสมุดชื่อเดิมก็ต้องใช้ชื่อเดิมไปก่อนส่วนคู่เอกนี่เอาไอ้ยอดไอ้แอดนะฮะสั้นสิงห์ลังทอง104มาพอดีเลย เจอเพชรเมืองกันเพชรเมืองกันยังไม่มานะ ส่วนสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยใน100 ปอนด์นี่ก็ มา 94.6 เจอกับยุทธนาสิทธิ์ครูแป๋วครับยังไม่มานะฮะนี่คือทั้งหมด4คู่มวยทีวีนี้ช่อง3นะฮะก็ถือว่าสนุกละมวยอย่างนี้ดีหน่อย ไม่ต้องเอามวยประเภทแบบว่าเก๋าเกมมาชกไม่สนุกเนี่ยมวยอย่างนี้มันขึ้นถึงก็ ล่อกันเลยเนี่ยเหมือนคู่แรกเนี่ยภูมิยักษ์กับเทวริตนี่นะโอ้ภูมิยักษ์สูงเหลือเกินนะ โชคดีนี่ก็สุดยอดวันนี้ไม่116 ปอนด์เจอกับเพชรสวรรค์นี่ถูกคู่เลยคนนี้ นะวันนี้เป็นศึกของคุณสมัยไหม
ไม่ใช่ครับ
ของใครของอ้อมน้อย
ชายสุโขทัย
อ๋อวันนี้ของเสียชัยสุโขทัยเป็นผู้จัดนะคู่เอกนี่ก็แซมสันเจอกับเพชรเมืองกันนี่เหมือนยกมวยมาจาก ศึกมวยไทยพันธมิตรมาชกหมดเลยเนี่ย สุดสาครครับเจอกับยุทธนานี่ฮะน้ำหนักประมาณนี้ด้านนอกนี่ฝนตกมากนะโอ้โหนักมวยยังมาไม่ถึงเลยตกเยอะเลยแหละเดี๋ยวฝนตกเยอะๆเลยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน้าเวทีนะฝนตกมากเลย นี่วุฒินครถมก็มาในเช้าหาข้อมูลสมาชิกนะใครไม่มีก็ไปสมัครมวยหูได้นะวุฒินครถมนะ มาเฮ้ยฝนตกผ่าสายฝนแล้วมา ไป นี่ครับถูกคู่นะ นั่นโดนอะไรวะ
รถหมัด
โอ้โห เพชรเมืองกันมาแล้วครับเข้าไปเลย เพชรเมืองกันครับมาแล้ว เจอกับแซมสันนะ104 ปอนด์ฮะ
ยังครับกำลังขึ้นชั้น
ดูเพชรเมืองกันนะ
ช่างเลยครับลูกพิกัด104
เพชรเมืองกันวันนี้104นะเจอกัน104ก็47.3 4ก็47.3เพชรเมืองกันช5 พยัคฆ์ครับ ใช้ตามสมุดนะฮะ แต่บางทีก็สีเสื้อสจเปียกอุทัยครับ เกินจุด2
เกงในลูก
นี่ช่างทั้งเกงในนะ104.2เหลือ1เหลือจุด1
ผ่านลงมา
มาเรียบร้อยครับเพชรเมืองกันผ่านเรียบร้อยถอดเกงในนี่ผ่านฉลุยเลยถ้าไม่ถอดนี่ยังไม่ผ่านนะ เดี๋ยวมาคุยกับเพชรเมืองกันครับนี่ช5 พยัคฆ์ครับ นี่คนนี้พามาชั่งน้ำหนักวันนี้ชาญมังกรนะฮะ
ลูกเรียนหนังสือเปล่า อยู่ชั้นไหนครับ
โอ้โหทีมงานมาลากอนี่ตั้งแต่เพชรตนเป๋พลิกชนะไปในตอนนี้กินเลี้ยงยังไม่หมดนะเงินอาชีพนี่ยังไม่หมดเลยตอนนี้ <laughs> หลายกำปั้นอยู่ นี่ครับทีมงานช5ก็ให้ที่นี่ก็ให้ใช้ในสมุดนะให้ใช้ในสมุดชื่อให้ใช้ในสมุดห้าม ให้ใช้ชื่อในสมุดนะเปลี่ยนกี่ นี่ฮะ ช่างไปเลย นี่ช่างแล้วเลยไปตา
กินข้าวเร็ว
มา หาดูก่อน
น้ำเงินอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยว ผมจะสัมภาษณ์แต่ละคน
เขา
ช่างแล้ว นี่ใส่แล้วผ่านแล้วมา ไอ้นนมาพอดี ชกเป๊ะเลย เป๊ะ พอดีถอดเกงในพอดีเอา มาไอ้หนู มาขามข้อเดียวแนะนำตัว
สวัสดีครับเพชรเหมือนกันช.ห้าพยัคฆ์ครับ
วันนี้เจอกับเซมสันนี่ไม่เคยชกมานะแต่นักมวยในค่ายเราน่าจะเคยชกเขาหลายคนไหม
ครับ ก็
ไม่เคยเลยเหรอโอ้โหสวนกันไปสวนมาวันนี้ตั้งแต่104นะ
ไม่เคยครับ ครับ
เป็นไงมั่งมาพอดีเลย
มาพอดีครับ
ซ้อมอยู่ช.5 พยัคฆ์กันนะซ้อมกี่วันได้ครับ
ครับ เป็น น่าจะเป็นเดือน
เป็นเดือนนะเราเป็นมวยคล้ายๆกันไหม
คล้ายๆกันครับ
เตะขาต่อยมันอย่างนี้ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ครับ แพ้คะแนนบุญชัยครับ
ที่ดอนเมือง
ครับ
แล้วก็อีก2ไฟหลังเป็นไง
ก็ชนะครับ
ชนะแล้วล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
103ครับ
อ๋อโหลดลงมาวันนี้104มันชกกลางวันไงนะไม่มีปัญหาวันนี้เรื่องร่างกายสบายๆชกมวยมาถึง50ไหม
ครับ ไม่มีครับ ก็
เกิน
น่าจะครับ
น่าจะเกินนะ
ครับ
วันนี้จัดการอะไรกับแซมสันดีคิดว่าสไตล์เดียวกันเนี่ย
ก็
ชิงเตะก่อนไหม
ครับ
นะเราเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยไหมหรือว่าพอดี น่าจะ
น่าจะสูสีกันครับ
สูสีกันนะเอาเราเป็นคนจากจังหวัดศรีสะเกษเอารู้ศรีสะเกษโจห้าพยัคฆ์ฝากไปครับเชียร์หน่อย
ศรีสะเกษครับ ก็ฝากคนศรีสะเกษช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับ
ที่
เที่ยงนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับผมนี่ครับ
ครับ
แล้วมันการปล่อยกิโลเลย
นี่ครับมาเพชรสุวรรณ
พระเอกครับ
มาขึ้นแถน เดี๋ยวมาคุยกับเพชรสุวรรณหน่อยผ่านเลยวุฒิ
นี้เพชรสุวรรณน้ำเงินฝั่งนี้นะ
วุฒิถ่ายรูปยัง
ยัง
มาถ่ายรูปก่อน คนไทยรู้ไปไหนเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอเค
เดี๋ยวดูมันจะวนไปวนมาเลยนะไลฟ์สดก็จะประมาณนี้ มันไม่เหมือนอัดคลิปนะอัดคลิปมันนิ่ง
หนึ่งสองสาม รูปหนึ่ง หนึ่งสองสามโอเค
เพชรสุวรรณมาอ้อมน้อยกี่ครั้งแล้ว
นี่ครั้งสองครับ
ครั้งสองนะวันนี้มาอยู่พลังใหม่แล้วเอาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ครับ
มวยหูหนึ่งชีวัตวันนี้ กลับมาที่นี่ครั้งวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
116ครับ
ร้อยล่าสุดเราชกที่รังสิตใช่ไหมนะร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ครับผม 114ครับ
อันไหนดีกว่าอันนี้มันใหญ่ไหมเนี่ย
อันกลางวันก็ได้อยู่
ได้อยู่นะถ้าตอนเย็นก็114นะ
ครับ ครับผม
วันนี้116เมื่อเช้ามาไงพอดีไหม
พอดีครับ
พอดีใช่ไหมฮะวันนี้เจอกับใครเจอกับโชคดีโอ้เจอมวยเจ้าภาพเลยวันนี้
โชคดีครับผม ครับผม
ไอ้นุ่นเขาสไตล์เตะขาต่อยหมัดของเรานี่ประเภทฝีมือเตะซ้าย
ครับผม ครับผม เตะฟ้า
ขวานะตรงวันนี้ต้องขยันออกเลยนะ
ครับผม ครับผม
อ้อมน้อยเวทีมันเล็กนะ
ครับผม
ไม่มีปัญหาเห็นคลิปก็หมดแล้วก็มีอะไรบ้างกลัวบ้างมีหมัด
มีมาครับ
แต่เราก็มีนี่ไม่ต้องกลัวเอาน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ครับผม 57 58 ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
27ครับ
สามไฟหลังเป็นไงบ้างผลงานเรา
แพ้ครับ
แพ้รวดเลยนะเหมือนจะชนะแต่ไม่ชนะ
ครับผม ครับผม
วันนี้เอาใหม่เจอกับโชคดีเอาฝากให้กับเชียร์หน่อยเด็กที่ไหน
คว้าพี่น้องจากสุราษฎร์และทีมงานเมื่อหนึ่งจังหวัดด้วยครับวันนี้แจ้งเกิดแน่นอนครับผม
โอเคก็โชคดีน้องบ้าวเอาละครับเพชรสุวรรณครับอยู่กับโกอีททีมเอ็มยิมนะฮะ
ครับผม
เยี่ยวอย่างเยี่ยวอย่างเยี่ยวแล้วอ่ะ
อ่ะมาดูคู่มวยวันนี้นะศึกจ้าวมวยไทยประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2566 คู่แรกนี่ภูมิยักษ์ปอบอินนะ102 มา 102.2 เขาเจอกับเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยยังไม่มานะครับ ส่วนคู่ที่2นี่โชคดีเมกจันดี 116 ยังไม่มาเจอกับเพชรสุวรรณสอพัฒนังศรีหรือว่า มวยหู หนึ่งพักยกเนี่ยนะ มา 116.4 เมื่อเช้าตอนนี้ผ่านแล้วครับส่วนคู่เอกนำรายการครับเซมสั้นสิงห์ลังทอง 104 ก็มาพอดีเลยเจอกับเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์ก็ 104 พอดีส่วนคู่ที่ 4 ก็สุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทย 104 ก็มา 94.6 ส่วนยุทธนาสิทธิ์ครูเปียที่ยังไม่มานะก็มีที่ยังไม่มาก็ยุทธนานะฮะยุทธนาโชคดีแล้วก็เทวฤทธิ์นะฮะนี่คือ4คู่ใช่ไหมอาจารย์ประสิทธิ์เทวฤทธิ์ยังไม่มา
ดูเยอะ60 กว่าคนนะ
ตี 4 ตี 5แสดงว่าคนที่ชอบเข้ามาดูมา
ใช่คนชอบมวยจริงๆอ่ะ
เหลือเทวฤทธิ์ยังไม่เข้ามานะครับแล้วก็มีไอ้ อะไรวะโชคดียังไม่มา แล้วก็ยุทธนา นะประมาณนี้ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวผมมายุติไลฟ์สดเพียงแค่นี้ข้างหน้านอกนี่ฝนตกมากเดี๋ยวพาไปดูนะดูฝนก่อนเพราะนักมวยยังมาไม่ครบกูจะลืมเรียกนักมวยนะจะไอ้คนไหน อย่าลืมนะครับใครไม่มีมวยหูก็ฝากมวยหูน้องน้องใหม่มาแรงครับตอนนี้รวยแล้วครับยุบวุฒินครปฐมเลี้ยงไก่ด้วยนะครับ ผมฟังอยู่นะ นี่ด้านนอกฝนตกมาก นักมวยอย่าไปวิ่งข้างนอกนะเปียกฝนนะ นี่ มากันละทีมงานสิบปะพนังนี่ ฮะ อย่าไปวิ่งข้างนอกนะฝนตกนะต้องข้างในนะ นี่ฝนตกมากเลยวันนี้ดูเอา นี่ โอ้โห ผมมา ฝนตกมากเลยผมมาเนี่ยผ่าสายฝนมาเลยนะดูฮะด้านหน้าเวทีนะนี่ฝนตกเยอะเลยนะฝนตกเยอะเลยฝนตกเยอะเลย นะอ่ะเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปหาสัมภาษณ์นักมวยก่อนนะเดี๋ยวค่อยกดติดตามดูคลิปแล้วกันเดี๋ยววันนี้ให้ได้4คู่นะคู่1คู่2คู่3คู่4นะฮะ เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักเสร็จเดี๋ยวผมปิดตาชั่งอีกครั้งนะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ